ครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับ วันนี้ทนายจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการรังวัดที่ดินที่มีการทำแผนที่นะโดยแนวเขตนะมีการลุกล้ำบริเวณใกล้เคียงกันนะครับคำถามคือว่านะแผนที่ของกรมที่ดินเนี่ยนะ ในชั้นที่เราไปยื่นขอรังวัดที่กรมที่ดินกับในชั้นศาลเนี่ยนะเหมือนหรือต่างกันอย่างไร และมีข้อน่าสังเกตใดๆที่จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าการทำแผนที่ของ กรมที่ดินนะหรือการยื่นขอรังวัดเนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะไปยื่นขอรังวัดได้ด้วยตนเอง ถ้าเราเป็นเจ้าของที่ดิน การขอรังวัดเพื่ออะไรนะในเอกสารก็จะระบุนะครับว่าเพื่อสอบเขตโฉนดนะครับเพื่อให้รู้แนวเขตของเราโดยหลักๆก็จะรู้เพื่อให้รู้แนวเขตของเรา <coughs> บางคนก็จะ รังวัดเพื่อแบ่งแยกโฉนดนะครับก็จะมีหลักๆมีอยู่ไม่กี่อย่างประมาณนี้นะครับ ส่วนในชั้นศาลเนี่ยนะการทำแผนที่หรือการขอรังวัดในชั้นศาลเนี่ย ก็จะมีประเด็นในเรื่องของการลุกล้ำนะครับลุกล้ำ ว่าแนวเขตกำแพง ต้นไม้ที่ลุกลุกล้ำลุกล้ำเข้ามาเนี่ยนะ มีแนวเขต ความกว้างความยาวกี่เมตรนะครับเข้ามากี่ตารางวาในเนื้อที่ที่ดิน อยู่ด้านทิศใดของที่ดิน ความแตกต่างของมันระหว่างการรังวัดที่เราไปยื่นด้วยรังวัดตัวเองกับการรังวัดชั้นศาลเนี่ย มันต่างกันอยู่ที่จุดเดียวเลยครับ การเชื่อถือพยานหลักฐาน นะต่างกันที่จุดเดียวเลย การชั่งน้ำหนักพยานหลักฐาน เพราะการที่เราไปยื่นคำขอรังวัดตัวเองเนี่ยนะฮะ ตามกฎหมายเนี่ยถือว่าศาลไม่รับรู้ คำว่าศาลไม่รับรู้ก็คือถ้าเกิดเราเอา หลักฐานที่เราไปยื่นรังวัดตัวเองมาใช้ในชั้นศาลเนี่ย โดยปกติของคดีเนี่ยศาลจะไม่ค่อยรับฟัง ไม่ค่อยนำมาใช้อ้างอิง เพราะ การที่ เราไปยื่นรังวัดฝ่ายเดียวเนี่ยนะ ไม่ได้ให้โอกาส ที่ดินข้างเคียงโต้แย้งคัดค้าน เมื่อเรามายื่นขอรังวัดโดยให้ศาลมีหนังสือไปที่กรมที่ดินนะ ก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่าการยื่นดังกล่าวนั้น มีคู่ความฝ่ายตรงข้ามก็คือเจ้าของที่ดินข้างเคียงที่ลุกล้ำแนวเขตไม่ว่าจะเป็นกรณีของการสร้างกำแพงนะการสร้างถนนการสร้างบ้านลุกล้ำเข้ามา การ สร้างต้นไม้ลุกล้ำเข้ามา ก็จะมีกรณีที่เจ้าของที่ดินข้างเคียงเนี่ยนะ เข้ามานะโต้แย้งคัดค้านในส่วนจำนวนเนื้อที่ได้ไม่ว่าจะเป็นความกว้างความสูงความยาวนะ ก็จะ แสดงให้เห็นนะเมื่อเป็นดังนี้แล้วเนี่ยนะ ก็จะ มีแผนที่นะฮะส่งมายังที่ศาล ข้อสังเกตประการเดียวก็คือว่า นะ ถ้าทนายแนะนำนะการทำแผนที่ในชั้นศาลกับสำนักงานที่ดินเนี่ย เรา ถ้าเกิดเราจะมีการฟ้องร้องในเรื่องการลุกล้ำที่ดินการฟ้องขับไล่เนี่ยนะครับ ก็ให้มารังวัดที่ศาลนะโดยยื่นขอให้ศาลเนี่ยนะมีหนังสือไปที่ที่ดินแล้วขอรังวัด เพราะอะไรเพราะเราจะได้ไม่ต้องเสีย ค่ารังวัดสองรอบและก็ไม่ต้องเสียเวลาเพราะการยื่นรังวัดเนี่ยนะฮะ ได้คิวครั้งแรกเนี่ยอาจจะประมาณสามเดือนนะฮะแล้วก็กว่าจะ เจ้าหน้าที่จะรายงานผลเนี่ยก็อีกสามเดือนรวมประมาณหกเดือน ก็ค่อนข้างใช้เวลาดังนั้น ถ้าเกิดเราคิดว่าจะมีการฟ้องร้องกันแล้วเรารู้แนวเขตในเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะ ทนายก็แนะนำว่าให้มายื่นคำขอรังวัดที่ศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยมีหนังสือไปยังสำนักงานที่ดินเพื่อขอทำแผนที่และมีการรังวัดและเจ้าหน้าที่ที่ดินจะส่งแผนที่ที่มีการรังวัดเนี่ยเข้ามาที่ศาล เพราะเมื่อเข้ามาที่ศาลแล้วเนี่ยนะ คำถามก็คือว่าถ้า โจทก์และจำเลยเจ้าของที่ดิน ที่เป็นต้นเหตุกับเจ้าของที่ดินที่มาลุกล้ำเขานะฮะ มีปัญหาพิพาทกันเกี่ยวกับเรื่องจำนวนเนื้อที่ที่มีการลุกล้ำคำตอบประการต่อมาก็คืออะไร ก็คืออย่างนี้ครับว่า จำนวนเนื้อที่ที่ลุกล้ำเนี่ยนะฮะถ้าเกิดศาล นะวันนัดตรวจแผนที่ศาลบอกว่า เนื้อที่ตรงนี้นะมีประมาณ สามตารางวาที่มีการลุกล้ำกัน นะ แล้วโจทก์จำเลยเจ้าของที่ดินที่ถูกลุกล้ำกับเจ้าของที่ดินที่มาลุกล้ำบอกว่าถูกต้อง นะ แต่นะ ข้อเท็จจริงมีจำนวนเนื้อที่ที่เพิ่มขึ้นในการลุกล้ำเนี่ยนะ อาจจะเกิดขึ้นภายหลังจากการรังวัดก็ได้นะครับ อย่างนี้เนี่ยนะนะอย่างนี้เนี่ยนะ ก็ต้องถือนะครับว่าการที่เจ้าพนักงานที่ดินทำแผนที่ส่งศาล ว่ามีเนื้อที่ที่ลุกล้ำประมาณสามตารางวาเนี่ยนะถือว่าถูกต้องแล้วเพราะโจทก์จำเลยเนี่ยนะได้ยอมรับ นะในเอกสารดังกล่าวว่าเนื้อที่ที่มีการลุกล้ำเนี่ยถูกต้องนะครับ ทีนี้เป็นไปตามคำพิพากษานะครับศาลฎีกาฮะที่ หนึ่งสามเก้าเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะตัดสินไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ วินิจฉัยอย่างนี้ครับว่า ก่อนสืบพยานศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานที่ดินรังวัดทำแผนที่พิพาทโดยให้ปรากฏแนวเขตที่ดินของคู่ความแนวเขตที่ดินพิพาทรวมทั้งสิ่งปลูกสร้างต้นไม้หรือสิ่งอื่นใดบนที่ดินตามที่คู่ความนำชี้และศาลชั้นต้นให้ตรวจให้คู่ความมาตรวจและรับรองแผนที่พิพาทที่เจ้าพนักงานที่ดินจัดทำขึ้น คู่ความทุกฝ่ายแถลงรับรองว่าถูกต้อง ดังนั้นข้อเท็จจริงที่ว่า ที่พิพาทที่ดิน ที่มีการก่อสร้างรั้วคอนกรีตลุกล้ำมีขนาด สามจุดเจ็ด ตารางวาที่โจทก์และจำเลยยอมรับถือเป็นคำลับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดสิบสี่ วงเล็บ สาม ในเรื่องของพยานหลักฐาน ดังนั้นการที่โจทก์อุทธรณ์ว่าเนื้อที่มีที่ลุกล้ำเนี่ยมี แปดสิบสี่ ตารางวานะฮะ จึงรับฟังไม่ได้ กล่าวโดยสรุปก็คือว่าถ้าเกิดเจ้าพนักงานที่ดินทำแผนที่ส่งศาลแล้วแล้ว เจ้าของที่ดินและเจ้าของที่ดินที่ถูกลุกล้ำน่ะเซ็นยินยอมรับรู้รับรองแนวเขตในการลุกล้ำว่ามีเนื้อที่ประมาณ สามจุดเจ็ด ตารางวานะ แม้ความจริงจะมีเนื้อที่ แปดสิบสี่ ตารางวานะศาลฎีกาก็เลยถือว่า เมื่อคุณยอมรับว่ามีเนื้อที่ที่ลุกล้ำ สามจุดเจ็ด ตารางวาแล้วเนี่ยจะถือว่าคุณยอมรับว่ามีเนื้อที่ แปดสิบสี่ ตารางวาไม่ได้คุณต้องไปฟ้องใหม่นะครับต้องไปฟ้องใหม่ถ้าเกิดมีการลุกล้ำกันอย่างที่คุณอ้างนะแต่จะเป็นฟ้องซ้ำหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นประเด็นใหม่หรือประเด็นเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ รังวัดและตัวอย่างของคำพิพากษาที่ทนายเอามาพูดให้ฟัง กล่าวโดยสรุปการรังวัดที่ที่สำนักงานที่ดินกับการรังวัดในชั้นศาลเนี่ยนะฮะมีข้อแตกต่างกันในเรื่องของ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายนะครับ สอง ระยะเวลา สาม ความน่าเชื่อถือของหลักฐานเพราะถ้าเกิดเรารู้ว่าจะมีการฟ้องแล้วเรารู้แนวเขตของตัวเองแล้วเนี่ยแล้วมารังวัดที่ศาลเนี่ยนะฮะขอให้ศาลมีหนังสือไปที่กรมที่ดินเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยก็จะถือว่ามีน้ำหนักมากกว่าเพราะมีคู่ความเจ้าของที่เจ้าของที่ดินที่ลุกล้ำ เข้ามาคัดค้านมาต่อสู้กันในคดีดังกล่าวนะฮะ สนใจปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับที่ดินนะว่าจ้างให้ค่าปรึกษา ก็สามารถโทรศัพท์ที่ทนายวีรยุทธได้นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ